สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อหยางไค่นะคะเขาเป็นศิษย์ฝึกหัดที่สำนักหลิงเซียวเก๋อ
อืม ครับผม ซึ่งเริ่มต้นเนี่ย ชีวิตเขาก็ดูจะลำบากน่าดูเลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำงานกวาดพื้น
ใช่ค่ะ เป็นหน้าที่ระดับล่างสุดเลย แต่ดูเหมือนเขาก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะ ถึงแม้ว่าจะฝึกมาตั้ง 3 ปีแล้ว แต่ก็ยังอยู่แค่ขั้นฝึกฝนร่างกายระดับ 3 เอง
ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ในโลกของการฝึกยุทธนี่ แทบจะเรียกว่าไม่มีพรสวรรค์เลยก็ได้ แล้วสำนักหลิงเซียวเก๋อนี่กฎเข้มมาก
เข้มงวดยังไงเหรอคะ
คือมีกฎว่าถ้าศิษย์ฝึกหัดคนไหนเนี่ยฝึกครบ 3 ปีแล้ว ยังไม่สามารถทะลวงผ่านขั้นฝึกฝนร่างกายได้ ก็จะถูกลดระดับไปเลยครับ
ลดระดับ
ครับ การเป็นเหมือนศิษย์ทดลอง ไม่ได้รับทรัพยากรอะไรจากสำนักอีกต่อไป ต้องดูแลตัวเองทุกอย่างเลย
โห หมายความว่าทั้งที่พัก อาหาร เสื้อผ้าต้องหาเองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ อย่างหยางไค่นี่ก็ต้องไปสร้างกระท่อมเล็กๆ อยู่เอง มีรูรั่ว ฝนตกน้ำก็ท่วม คือลำบากมากจริง
อืแต่เขาก็ยังเลือกที่จะอยู่ต่อนะคะ ทั้งๆที่ลำบากขนาดนี้ แล้วก็มีเช้าหนึ่งขณะที่เขากำลังกวาดพื้นอยู่ ก็มีศิษย์คนอื่นๆ มารวมตัวกันเยอะเลย
ๆ ครับ บรรยากาศดูตึงเครียดเลยล่ะครับตอนนั้น
ทำไมเหรอคะ พวกเขามารวมตัวกันทำไม
อ๋อ นั่นเพราะกฎอีกข้อหนึ่งของสำนักครับ คือกฎการท้าประลอง
ท้าประลอง
ครับ ศิษย์ทุกคนมีสิทธิ์ท้าประลองคนอื่นได้วันละครั้ง แล้วก็มีโอกาสถูกท้าประลองทุกๆ 5 วัน ถ้าชนะก็จะได้แต้มสำนัก ซึ่งแต้มนี่เอาไปแลกของมีค่า ทรัพยากรฝึกฝนได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วหยางไค่ที่อยู่แค่ระดับ 3 แถมแพ้มาตลอด 3 ปี
ก็เลยกลายเป็นเป้าหมายง่าย ๆ เลยครับ ใครๆ ก็อยากมาท้าประลองเพื่อเก็บแต้ม แบบว่าเป็นแต้มฟรีในสายตาคนอื่น
น่าสงสารเหมือนกันนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
พอเสียงระฆังยามเช้าดังปุ๊บ ศิษย์พวกนั้นก็แย่งกันตะโกนเลยครับ ให้หยางไค่เลือกตัวเองเป็นคู่ประลอง
แล้วหยางไค่เลือกใครคะ
เขาไม่ได้เลือกใครเป็นพิเศษครับ เขาโยนไม้กวาดขึ้นฟ้า ปล่อยให้มันตกลงมาชี้เอง
เหรอคะ แล้วมันชี้ไปที่ใคร
ชี้ไปที่ศิษย์ร่างสูงใหญ่คนหนึ่งชื่อโจติงจุนครับ คนนี้อยู่ขั้นฝึกฝนร่างกายระดับ 5 แข็งแกร่งกว่าหยางไค่ถึง 2 ขั้น
โห ต่างกันเยอะเลย แล้วผลการประลองล่ะคะ
ก็อย่างที่คาดครับ หยางไค่พยายามบุกก่อนนะ ใช้ทักษะหมัดยาว แต่ด้วยระดับที่ต่างกัน แถมร่างกายก็อ่อนแอ เลยโดนโจติงจุนสวนกลับง่ายๆเลยครับ กระเด็นไปหลายครั้ง
แต่เห็นว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆ ถึงจะสู้ไม่ได้เลยจริง ๆ แต่ทุกครั้งที่โดนซัดกระเด็นไป เขาก็ลุกขึ้นมาตะโกนว่าอีกครั้งตลอด
โห ใจสู้มาก
ครับ ดวงตาเต็มไปด้วยจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้เลย จนโจติงจุนเองก็ดูจะประหลาดใจ แล้วก็คงแอบหงุดหงิดด้วยนะครับ ที่ต้องมาเจอคู่ต่อสู้ที่บ้าดีเดือดแบบนี้
แล้วก็มีคนอื่นเห็นเหตุการณ์นี้ด้วยใช่ไหมคะ เหมือนจะมีสตรีนางหนึ่ง
อ๋อ ใช่ครับ บนยอดไม้มีสตรีชุดดำคนหนึ่ง ชื่อเซี่ยหนิงฉาง เธอเป็นศิษย์จากหอทมิน คอยบันทึกผลการประลองอยู่
หอทมิน
ครับ เป็นฝ่ายที่ดูแลเรื่องกฎระเบียบวินัยในสำนัก เธอก็จ้องมองหยางไค่มานานแล้ว ดูเหมือนจะสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเด็กหนุ่มที่ดูอ่อนแอไร้พรสวรรค์คนนี้ ถึงยังดื้อรั้นอยู่ในสำนัก
แล้วการประลองจบลงยังไงคะ
สุดท้ายโจติงจุนก็คงรำคาญ หรืออาจจะไม่อยากยืดเยื้อ ก็เลยใช้สันมือสับไปที่คอหยางไค่จนสลบไปครับ
ก็คือแพ้อีกแล้ว
ครับ ครั้งนี้เป็นการพ่ายแพ้ครั้งที่ 147 ของเขาแล้ว
โห 147 ครั้ง แล้วหลังจากสลบไปแล้วคะ
พอฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกลากมาทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ครับ แบบว่าไม่ได้มีใครใยดีเท่าไหร่
แย่จังเลยนะคะ
แต่ในมือเขากลับมีขวดยาเล็กๆ วางอยู่ครับ เป็นยาครีมรวมโลหิต
อ๋อ ยาทาแผลเหรอคะ
ครับ เป็นยารักษาแผลจากการต่อสู้ทั่วๆไป ถึงเขาจะแอบเคียงๆที่โดนลากมาเหมือนไม่ใช่คน แต่ก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากนะครับ เพราะนี่เป็นเหมือนน้ำใจครั้งแรกที่เขาได้รับในสำนักตลอด 3 ปีเลย
ใครให้ไว้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ถือเป็นเรื่องดีๆบ้าง แล้วเขาก็กลับไปพักผ่อนที่กระท่อมใช่ไหมคะ
ครับ กลับไปที่เตียงแข็งๆที่มีแค่หนังกวางเก่าๆกับหมอนหินสีดำก้อนหนึ่ง
หมอนหินสีดำก้อนนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
นั่นแหละครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลย หมอนหินก้อนนี้เขาเก็บมาจากเทือกเขาลมดำเมื่อปีก่อน ตอนที่หยางไค่หลับไป ฝันถึงการต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้ของตัวเอง จู่ๆหมอนหินก้อนนั้นก็เปล่งแสงสีดำออกมา
เปล่งแสง
ครับ แล้วก็กลายร่างเป็นหนังสือสีดำเล่มหนาเลย แต่ข้างในว่างเปล่า ไม่มีตัวอักษรอะไรเลย
อ้าว แล้วมันคืออะไรกันคะ
ตอนแรกก็ไม่มีอะไรครับ แต่พอหยางไค่เพ่งมองไปที่หน้าแรก ด้วยจิตใจที่ไม่ยอมแพ้แบบเดิมนั่นแหละ ก็มีตัวอักษรสีทองปรากฏขึ้นมา
ว่าอะไรคะ
เขียนว่า ใช้โลหิตนำพา ร่างทองคำปรากฏ
โห ฟังดูขลังมากเลยค่ะ แล้วหยางไค่ทำยังไงต่อคะ
เขาก็ตัดสินใจลองดูครับ หยดเลือดของตัวเองลงไปบนหน้าหนังสือ
แล้วก็
เกิดเป็นวังวนสีดำขึ้นมาเลยครับ แล้วก็มีโครงกระดูกสีทอง ขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ ลอยออกมาจากวังวนนั้น นั่งขัดสมาธิอยู่กลางอากาศ
โครงกระดูกสีทอง
ครับ ดูเหมือนมันกำลังจ้องมองหยางไค่เหมือนพิจารณา หรืออาจจะเยาะเย้ยความอ่อนแอของเขา พอหยางไค่รู้สึกโกรธแล้วพยายามจะคว้ามันไว้
ค่ะ
โครงกระดูกสีทองนั่นกลับพุ่งเข้าใส่ร่างหยางไค่เลยครับ หลอมรวมเข้าไปในร่างผ่านทางรูขุมขน
โห น่ากลัวจังค่ะ แล้วเป็นยังไงต่อคะ เจ็บไหม
เจ็บปวดสุดๆเลยครับ เหมือนกระดูกทั่วร่างกำลังแหลกสลาย คือความรู้สึกมันทรมานมาก แล้วเหมือนจิตใต้สำนึกของโครงกระดูกทองคำนั่น พยายามจะยึดครองร่างเขาด้วย
อ้าว แล้วหยางไค่จะสู้ได้เหรอคะ
แต่จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของหยางไคก็แข็งแกร่งมากครับ เขาสู้กลับสุดกำลัง พยายามรักษาสติเอาไว้ ไม่ยอมให้ถูกครอบงำ เป็นการต่อสู้ภายในที่หนักหน่วงมากจริง ๆ
แล้วผลเป็นยังไงคะ ใครชนะ
การต่อสู้ภายในนั่นกินเวลานานเลยครับ กระดูกของหยางไคเหมือนถูกทำลาย แล้วก็สร้างขึ้นใหม่ซ้ำๆ แต่ในกระบวนการนั้นมันก็ค่อยๆ แข็งแกร่งขึ้น ผสานเข้ากับพลังของร่างทองคำนั้นไปเรื่อยๆ ความเจ็บปวดก็ค่อยๆ ลดลง
แสดงว่าหยางไค่ทนได้เหรอคะ
ครับ ในที่สุดเขาก็สามารถกดจิตต่อต้านสุดท้ายของร่างทองคำลงได้สำเร็จ ความสงบก็กลับคืนมาสู่ร่างเขาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงถอนหายใจเบาๆ ที่โล่งอก
โห ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆเลยนะคะ จากศิษย์ที่ดูเหมือนจะไม่มีอนาคต จู่ๆ ก็ได้พบกับพลังลึกลับที่หลอมรวมเข้าร่างแบบนี้
ครับผม ก็น่าคิดต่อเลยนะครับว่า ไอ้ร่างทองคำที่ไม่ย่อท้อที่ว่านี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วการที่เขาต้องผ่านความเจ็บปวดสุดทรมาน การต่อสู้ภายในอย่างหนักหน่วงเพื่อจะรับพลังนี้มา มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
นั่นสินะคะ อาจจะเป็นบททดสอบแรกก่อนที่เขาจะก้าวไปสู่เส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปคงต้องติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ